ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาตามเลขธูปยายลาคือเก่าครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาตามเลขธูปยายลาเป็นงวดที่หกครับพี่น้องเนาะเป็นงวดที่หกเด้อพี่น้องเลขธูปยายลาเพิ่นเพิ่นก็เข้ามาแล้วสามงวดครับพี่น้องเนาะสามงวด งวด เพิ่นขอทั้งหมดห้างวดเนาะพี่น้องขอไปแล้วห้างวด วันนี้เข้าสามงวดครับพี่น้องเนาะรอบแรกเข้ารอบสองเข้ารอบสามบ่เข้าครับพี่น้องเนาะรอบสี่รอบสี่นี่ก็เข้าครับพี่น้องเนาะรอบสี่เข้าร
อบที่ห้าในบ่เข้าเนาะพี่น้องรอบที่ห้าเมื่อคืนบ่เข้าเฮามาตามรอบที่หกในกันครับพี่น้องว่าสิเข้าบ่
ว่าเพิ่นเคยขอทั้งหมดหกงวดครับพี่น้องเนาะแต่ก่อนตอนออกดอกตอนนั้นเพิ่นขอรอบเดียวหกงวดครับพี่น้องเพิ่นก็เซาตอนนั้นขอหกงวดก็สิได้ไปห้างวดครับพี่น้องเนาะแต่ว่ารอบนี้ผิดไปแล้วสองเนาะเข้าสามครับพี่น้องผิดสองเข้าสามรอบนี้เป็นรอบที่หกครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งลืมเอาในกันกับบ่าวสิงคานเนาะเป็นเลขธูปต้นไม้มงคลยายลาครับพี่น้องเนาะพอดีกำลังสิออกดอกอีกอันหนึ่งครับพี่น้องเราว่ากำลังสิออกดอกอันหนึ่งเนาะสิออกดอกใหม่อันหนึ่งครับพี่น้องแนวเห็นบ่เนาะออกออกดอกสิออกดอกใหม่อันหนึ่งครับพี่น้องเนาะกำลังสิออกดอกใหม่แล้วว่าเราเลยขออีกครับพี่น้องเนาะเพื่อมีโชคมีชัยอีกครับพี่น้องกำลังสิออกดอกใหม่อีกอันหนึ่งแล้วว่าครับพี่น้องเนาะกำลังสิออกดอกจอดอขึ้นมาอยู่พี่น้องแนมเห็นบ่พี่น้องกำลังจอดอขึ้นมาเนาะออกดอกใหม่ครับพี่น้องเพิ่นก็เลยขอเพิ่นเคยขอหกงวดเพิ่นก็สิขอหกงวดล่ะพี่น้องเนาะว่ารอบปีที่แล้วนะเพิ่นได้ห้างวดผิดแค่งวดเดียวครับพี่น้องเนาะได้ทั้งหมดห้างวดผิดงวดเดียวแล้วว่ะแต่ว่ารอบนี้ปีนี้ผิดไปสองแล้วเนาะได้สามงวดผิดสองรอบนี้เป็นรอบที่หกถือว่าครบรอบแล้วว่าห้างวดหกงวดครับพี่น้องครับสิเป็นงวดสุดท้ายล่ะพี่น้องถ้าบ่เข้าเนาะถ้าเพิ่นให้ต่อเพิ่นก็สิได้ขอต่อเนาะพี่น้องเนาะถ้าเพิ่นให้โชคชัยหรือให้เลขเด็ดต่อเพิ่นก็สิขอต่อรอบนี้เป็นรอบที่หกครับพี่น้องเนาะเป็นรอบที่หก เฮาก็มาเบิ่งลืมเอาในกันกับบ่าวเชียงคานเนาะ เมื่อเช้านี้เพิ่นไปตามผมได้พี่น้องเนาะเมื่อเช้านี้เพิ่นไปตามเนาะ ผมว่าเอ้อเพิ่นคือสิบ่ขอตัวเลขดอกผมก็เลยบ่ได้ถามเพิ่นเนาะเพราะว่าเลขเพิ่นบ่เข้าผมก็เลยอยู่ซื่อๆครับพี่น้อง เพิ่นเลยขี่รถไปตามครับพี่น้องเนาะไปตามให้มาเฮ็ดคลิป ครับพี่น้องเนาะ เพิ่นว่า เพิ่นสิขออยู่เพิ่นว่าไปเฮ็ดคลิปแหน่เพิ่นว่าโอ้ยขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะที่เพิ่นยังคิดฮอดคิดถึงให้เฮามาเฮ็ดแนวทางให้ เอฟ ซี เนาะเพิ่นยังคิดฮอดคิดถึงเฮา ให้เฮามาเฮ็ดคลิปเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ ก็ขอบคุณยายลาหลายๆเนาะมื้อเช้าเพิ่นไปตามให้มาเฮ็ดคลิปครับพี่น้อง โอ้เพิ่นเป็นคนใจดีอีหลียังคิดฮอดอยู่พี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งมาเอาในกันเนาะว่าสิได้ตัวใดเลขเพิ่นของยายลาครับพี่น้องเนาะ เป็นเลขต้นไม้มงคลของเพิ่นครับพี่น้อง เพิ่นก็ยังคิดฮอดคิดถึงอยู่เนาะยังขี่มอไซค์ไปตามให้มาเฮ็ดคลิปครับพี่น้อง ก็ขอบอก เอฟ ซี ว่าสิงคานเนาะเป็นงวดที่หกครับพี่น้อง เพิ่นได้ไปสามงวดครับพี่น้องเนาะ
งวดที่สี่เล่าเข่าทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องเนาะ เล่าเข่าทั้งบนทั้งล่างจนเราว่าได้ค่าไถนาลาบาวซึ่งคาดเราได้หลายแห้งเนาะงวดที่สี่พี่น้อง
พอดีเมื่อคืนเลขเพิ่นบ่เข้าเนาะพี่น้องเลขบ่เข้าผมก็คิดว่าเออเพิ่นคือสิบ่ได้จุดธูปขอดอก ก็เลยว่า เดี๋ยว อยู่อยู่เราก็ไปตามครับพี่น้องเนาะเราไปตามให้มาเฮ็ดคลิป ผมก็คิดว่าเลขบ่เข้าท่านคือสิบ่ขอดอก พอดีท่านก็ไปตามให้มาเฮ็ดคลิปครับพี่น้องเนาะก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องที่เพิ่นได้ไปตามไปให้มาเฮ็ดคลิป เพื่อเป็นแนวทาง เอฟ ซี เฮาเนาะ ครับพี่น้องเฮา หาก็ชัดดีพี่น้องมื้อนี้อย่าให้เป็นปริศนาเด้อปู่ มื้อนี้ก็อย่าให้เป็นปริศนาเด้อปู่เนาะให้ เห็นตัวเลขชัดๆเลย มื้อนี้ เป็นงวด ที่หกเนาะเป็นรอบที่หกงวดที่หก ได้สามตัวตรงๆเลยเด้อปู่เนาะสามตัวตรงๆมื้อนี้ เราก็มาเบิ่งมาเอาในกันครับพี่น้องเมื่อเมื่อคืนก็ออก สองห้า เก้าเจ็ดครับพี่น้องประมาณนั้นเนาะจำบ่ค่อยได้คือกันครับพี่น้อง ใส่ลง เอ้เป็นห้า ห้าอหย่างเนาะห้าสามหรือห้าสอง คันว่าห้าสองก็ออกไปแล้วเมื่อคืนเนาะ พี่น้องเฮา
มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งเลขธูปเอาในกันครับพี่น้องเนาะเป็นเลขธูปยายลาครับพี่น้องเนาะ ห้าสองหรือห้าสามครับพี่น้องก็มาเบิ่งในกันเนาะพี่น้อง ธูปก็คล้ายๆสิแตกครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ ห้าสองหรือห้าสามก็เบิ่งในกันเนาะมื้อนี้ เลขธูปต้นไม้มงคลยายลาครับพี่น้องก็มาเบิ่งมาเอาในกันว่าสิได้ตัวใดมื้อนี้เป็นงวดที่หกครับพี่น้องเนาะงวดที่หกมาตามในกันเนาะ
โอ้มื้อนี้ถูกแตกครับพี่น้องเนาะแตกกลางเลย ห้าสองโอ้ยห้าสองมันออกไปแล้วเมื่อคืน ยายเอ้ย ถ้าถ้ายายได้ตัวนี้เมื่อวานก็เข้าเต็มๆที่นี่ ได้ห้าสองเป็นเลขเก่าครับพี่น้องเมื่อคืนออกห้าสองไหม เมื่อคืนออกสองห้า ประมาณนั้นจำบ่ค่อยได้ เลขธูปก็แตก ธูปแตก เออได้ตัวเก่า ห้าสอง ออกไปแล้วเมื่อคืน โอ้ยเนาะ กำลังออกดอกใหม่ครับพี่น้องเนาะกำลังออกดอกใหม่ ให้ปังๆเด้อกำลังออกดอกใหม่อีกดอกหนึ่ง ครับพี่น้องเนาะกำลังออกดอกใหม่เลยกำลังงามเลย ให้ปังๆสามตัวเด้อพอดีดอกตัวหนึ่งงอไปหัน แล้วก็ตัวหนึ่งกำลังแท่งดอกขึ้นมาครับพี่น้องเนาะกำลังแท่งดอกขึ้นมา กำลังแทงดอกขึ้นมาอันหนึ่งพี่น้องปังๆสามตัวเด้องวดนี้ธูปก็แตกครับพี่น้อง เป็นธูปแตกเลย โอ้ พี่น้องเฮา แต่ว่าเลขออกไปแล้วที่เมื่อคืนสองหา เลขออกไปแล้วสองหาเมื่อคืน โอ้แต่ยาย โอ้ยเป็นยังบุญเนาะจักสิว่าจังใด <laughs> โอ้โหยายเอ้ย ปังๆสามตัวออกคือเก่าเด้อยายเลขธูปกับเลขหาก็แตกไปแล้ว ตอนนี้เป็นหาหาได้พี่น้องเนาะ เออ ตามสายตา <laughs> ธูปแตกกลางกลายเป็นหาหาสองหาหาไปเลยที่นี่ อืม สองห้าห้า สองหาครับพี่น้องเนาะยะไปเรื่อยยะไปเรื่อย รอเบิ่งตัวที่สามในกันครับพี่น้องว่าจะเป็นเลขหยังเนาะ แต่ว่าสองหาเด้อตัวแรกครับพี่น้องเนาะสองหา ยายเคยขอทั้งหมดหกงวดครับพี่น้องเนาะปีที่แล้ว ยายก็ได้ไปหางวดบ่เข้าแค่งวดเดียว ปีนี้ขอไปทั้งหมดห้างวดแล้วพี่น้อง ได้สามงวด ขอไปหางวดปีนี้แต่ว่าได้แล้วสามงวด ขอไปหางวดบ่เข้าสองงวดได้สามงวด แต่งวดนี้เป็นงวดที่หกพี่น้องว่าสิเข้าบ่งวดที่หกเนาะ เพราะปีที่แล้วเราขอหกงวดทั้งหมด เราก็ได้ไป หาหางวดเนาะได้ไปหามือหางวด รอบนี้เราเลยขอให้เป็นหกงวดคือเก่าครับพี่น้อง ว่าสิได้จักงวดเนาะแต่ว่าได้ไปแล้วสามงวด ผิดสอง ได้ไปแล้วสามงวดผิดสอง หาสองก็ชัดดีครับพี่น้องเนาะแต่ว่าถูกแตก หาสองก็เป็นห้าห้าละพี่น้อง <laughs> เป็นหาสองตัว แตกกลางเลยเป็นหาสองตัว อืม ปังปังสามตัวเด้อรอบที่หก ต้นมรกตใหญ่กำลังออกดอกใหม่ก็ให้มันปัง ปังเลยกำลังออกดอกใหม่ กำลังออกดอกใหม่ครับพี่น้องเนาะให้ปังปังสามตัวเด้อ ครับพี่น้องกำลังออกดอกใหม่เนาะ กำลังโผล่ดอกกันมา น่าจะเป็น ห้าสองสองครับพี่น้องเนาะ ห้าสองสองโอ้เสียดายเด้เมื่อวานกับย้ายเขาเลยทีนี้ เออห้าสองสองสรุปตัวเลขครับพี่น้องห้าสองสองเนาะ สรุปตัวเลขห้าสองสองครับพี่น้องสรุปตัวเลขห้าสองสอง เลขห้าแตกก็น่าจะเป็นห้าห้าครับพี่น้องเนาะ ห้าห้าสองสองประมาณนั้นครับพี่น้องเอาปังๆกันทุกคนครับผมสวัสดีครับ